เราจะมาเที่ยวฟาร์มแกะซีนารีฟาร์มนะคะ อิ่มบ่แซ่บบ่โอ้ยกินแบบโอ้ยกินแบบมีความสุขมาก
เดี๋ยวเราพาไปดูแพะ <laughs> อยู่สูงมากทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันขึ้นไปอย่าง
เออหมุนหมุน
เฮ้ยพูดตากินก็ด้วย ห้องกิน
เฮ้ย ไปไหนก่อนไปดูข้างในก่อนไหม
อยากไปเบิ้งแพะมันดูเท่มันเหมือนพระเอกแฮง
<laughs> เดี๋ยวเรามาให้อาหารแพะ
ดูมันยืนลอกกินอ่ะ
อ๋อไม่ต้องใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่
จะไปซื้อมาเท่าไหร่อันนี้
อันนี้3ก้อน100
ลองอันเดียวก่อนลองอันเดียวก่อนเออหมุนหมุน
3 ลูก เฮ้ยพูดตากินก็ด้วย ห้องกิน
เฮ้ย เขาเรียกด้วยนะ
เฮ้ยเขารู้อ่ะ
ดูดิจะกินไหม
เขาก็รอแล้วก็หมุน
เออ
หมุนเร็วๆเนี่ยมัน
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยถึงแล้วนู่น
เฮ้ยเป็นการให้อาหารแพะที่น่ารักมาก
<laughs>
ถ้าหมุนออกเดี๋ยวลุง
จะไปแกล้งมันเดี๋ยวให้เขากินหมดก่อน
เฮ้ยน่ารักแห้งอ่ะ
นู่นอยู่ตรงนู้น
หุ่นต้นหนุนกระทาลุง
<laughs>
เขาสิหมุนตัวผุนจังไหน
ตรงนั้นเชือกมันขาดแล้ว
เหรอเพิ่นไปยืน
เออไม่เป็นไร มันไม่มีแล้วลูกตรงนั้นอ่ะ มันเชือกมันขาด
มาพี่บอกมันมาพี่
มาทางนี้ทางนี้
มาทางนี้
เขาไม่กล้ามาหรือเปล่า
ตัวนี้เจ้าทินบ่ ไปไหนตัวนี้อีกอะ
<laughs> นี่เขาบอกจับได้
จับได้น้องไม่ดื้อ
สักพักพุ่งชนมา <laughs> เฮ้ย แบ่งกันอุ้ยตัวนี้เท่มากเลยเนี่ย
ป้ากินแบบเดียวสิเบิร์ดแล้ว เว้ยตัวนั้นบ่ได้กินเลย
<laughs> ขอจับหน่อยขอจับหน่อย แล้ว <laughs> ระวังเขาถึกตา
เบิร์ดในพริบตา
<laughs> หมดยังเอาเหลืออันนึง
เลือก ลุงเห็ดบาปตัวนั้น
เดี๋ยวดูตัวนู้นนะ
เอากูยืนโดนแล้วกูคือไม่ได้กินวะ ถ้าว่าถ้าตัวนี้มากมันสิย่างไปฝุ่นมาเลย
เดี๋ยวรอดูกัน
อุ้ยมันเปลี่ยนกัน
สลับกัน
มันสลับแว่นกันน่ารัก
เฮ้ยจับได้ด้วย
เอาไห้ตัวนี้ดีกว่า ตัวทั้งล่างมันไม่ได้กินอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็นี่อู่ไวมาก
มันกินแบบโอ้โห
สปีด
ความไวแสงอ่ะ
<laughs> หมดแป๊บเดียว
เบิดแล้ว โอ้เอาจดเกียงเลยอ่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ย
มันคือซ่อนกัน
สู้กันเขาแย่งกันไง
บอก
เอออารมณ์แบบตัวนี้แบบห้ามมาแย่งของฉันอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้วโบเบโบเบ
<laughs> เดี๋ยวเรามาซื้ออาหารแกะ
เอา
เอาหญ้า
ใช่
ป้อนแครอทม้าป้อนนม
เราจะไป
เอาหญ้าอย่างเดียว
หาแกะได้วิ่งแน่นอน
สิ่งที่คิดความเป็นจริง
<laughs>
หิวไหมลุง
เขาต้องหยาอ่อนดาว
บอก
<laughs> เอออยู่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สามมัด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเราจะไปให้อาหารแกะกันค่ะ
ได้ล่ะออกทางไหนล่ะ
เขาทางไหน
<laughs> ต้องยกสูงๆนะ
กลัวมันออก
ไม่เป็นไรไม่ออกหรอกไป <laughs> ไหนล่ะ
ชิมแก๊บ
เอาดาวตรงนี้เลยเนี่ยลองเรียกวันนี้ลองเรียกวันนี้
เมียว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 
เดี๋ยวนั่นแมว
เฮ้ยมาเต็มเลย
ดูดาวฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
แกะลายล้อมค่ะ
อูดาวมากองที่เธอเต็มเลย
ใช่
นี่ทำเป็นกิจกรรมที่ Scenery Farm นะ
ใครมาที่สวนผึ้งต้องมาเที่ยวที่นี่แล้วค่ะทุกคนมาให้อาหารแกะกันค่ะ
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยตัวนี้เอาไปคำใหญ่เลยเนี่ย
อิ่มบ่แซ่บบ่โอ้ยกินแบบโอ้ยกินแบบมีความสุขมาก
พออาหารหมดก็ไร้ความหมายแล้ว
ใช่เขาก็ไปหาคนอื่นแล้ว พออาหารเราหมดเขาก็ไปแบบไม่มีเยื่อใยเลยค่ะทุกคน
อ๋อนี่ไง
ตาข้ามเหรอ
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
ย้อยเชียวลายมีแกะบาร์บีคิวแน่จริงโดดมา
โอ้
แน่จริงโดดข้ามไปเลย
อุ้ย อ้า
โอ
ไม่ทันไม่ทันขออีกรอบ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 ขอเพลงมา
้
หนึ่งสอง
โอ้
โอ้ยฝั่งนู้นผ่านไม่ทันขออีกรอบ
ย
พอแล้วนะ
เสียวคุณนี่ เสียวคุณใหม่
รอบแรกไม่เป็นไร
แบล็กลมนี่กุ้ง
ที่มากถึง 40 ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์
ออสเตรเลีย
แบล็กลมนี่
นั้น มีแบล็กรอมนี่ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง 50,000 ตัว
สีสวยมาก
และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่
พวกเคยเห็นนะ
Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ ซัฟโฟกสำหรับผู้สูงที่เป็นศัตรูเดชอนเดบอนจากประเทศออสเตรเลีย
อุ้ยซัฟโฟกซัฟโฟกตัวที่ 3 บรอน
ออสเตรเลีย
มีใบหน้าขาวและจมูกขาวมี
ออสเตรเลีย
อันนี้ไทยเหรอ
ความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ
อันนี้ไทย ก็ตุยนุยเด็ด
ที่สามารถผสมแกะปรับชนิดขึ้นได้เอง
อันนี้ของพม่า
เดี๋ยวเรามาดู
แรกใน Southeast Asia ที่ใช้การตัดขนแกะวิธีนี้
การตัดขนแกะกันนะคะทุกคนที่ Scenery Farm ค่ะ
จะมีตัวอย่าง
เฮ้ยดูท่านั่งเขาดิ
ทำให้แกะอยู่นิ่ง
น่ารักแต่ว่า
ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงเขาตัดอย่างนี้
เชี่ยวชาญในการตัดขนแกะจะบอกว่าเทคนิคคนแรกของประเทศไทยอันดับแรกไม่ว่าจะเป็นการสาธิตหรือการแต่งชุดน้องแกะนะครับนั่งจะนั่งท่าทางถูกต้องปั๊บจะนั่งนิ่ง
เหมือนตัดผม อ๋อเป็นอย่างนี้ดาว
เขานิ่งมากเลยลูก
ให้เหยียดชี้ตรงเลยนะครับไม่ลุกร่างกายของแกะเพื่อให้ผิวหนังส่วนที่
เออ
ให้ผิวหนังส่วนที่เราต้องการจะตัดขนเนี่ยตึงสนุกสนานและ 6เดือนนั้นตัดได้มากใน1 ปีแกะ
เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะ โอ้ 3 เดือนก็งอกเหมือนเพิ่นตัดผมเลย
3 เดือนก็งอก
สามารถตัดขนได้
3 เดือน
ใหม่
2ครั้งนั่นเองนะครับ
ก็งอกอ๋ออันนั้นคือตัดแต่งสวยงามเท่านั้นแต่ไม่ต้องไถขน
ตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวเอาละเรียบร้อย
นี่เสร็จแล้ว
ต้องมอง
หนึ่งสอง
ต้องมอง
ต้องแบ่งๆกันทุกตัวดาวแบ่งๆกันทุกตัวไม่งั้นกินเร็วมาก ต้องแบ่งกันแบ่งกัน
โหกินไวมาก
เอางี้ดาวเธอเทใส่กระบะเขาทีละตัวดีกว่าเออ
อุ้ยยังไม่เทเลยอะลุง ขอเท ทุกคนชอบสายพันธุ์ไหนคะคอมเมนต์กันมาได้นะคะเฮ้ย
รูปได้ไหมพี่รูปเขาได้ไหม
จับได้
เออเฮ้ยชอบหน้าตัวนี้อ่ะ ไปได้อย่างว่า
ได้ไอศครีมน่ากินมากของเรา two-tone ของเธอช็อกโกแลต
เฮ้ย
ได้ส่วนลด5 บาท
ก็คือถ้ามีตั๋วก็จะได้ส่วนลด5 บาท
ใช่ ไอศครีมก็อร่อยอ่ะ
ใครมาเที่ยวสวนผึ้งนะลองมาได้นะที่ฟาร์มแกะนี้นะครับ
สนุกมาก
เออ